สัญญาณบอกอาการคิดมากเกินไป กายเกร็งแน่น จิตหมกมุ่น ไม่ได้คำตอบให้คนอื่น ไม่ได้ข้อตกลงกับตัวเอง ไม่ได้ทางออกของปัญหา คิดมากคือไม่ต้องคิดก็คิด หรือคิดจบไปแล้ววนกลับมาคิดอีก ถ้าเอาก้อนความคิดมาตีแผ่วางแบบบนโต๊ะได้ ก็จะเจอแต่น้ำไม่ค่อยเจอเนื้อ มีความคิดอ่านจริงๆอยู่แค่นิดเดียว นอกนั้นเป็นอารมณ์เสียๆที่มีเพื่อกระทำจิตให้เสียหายเปล่าๆ สังเกตอารมณ์ตัวเองให้ออก เวลาเริ่มมีความคิดวน โดยเฉพาะเวลาคิดเองเออเอง ให้ดูว่าใจเราอยู่กับอารมณ์แบบไหน รักโลภโกรธหลง อยากได้อยากมี อยากควบคุม อยากเอาผิดเอาถูก สังเกตอารมณ์ตัวเองให้ออก แล้วดูว่าความคิดนั้น สนองตอบอารมณ์มากไปไหม ถามตัวเองเรื่อยๆ จะพบความจริงด้วยตัวเองว่า มีอารมณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้น แล้วเราก็คิดวนเวียนว่าเอาอย่างไรดี ถูกขังอยู่กับอารมณ์นั้น แต่ละครั้งที่คิดดูข้างในเผินๆ เหมือนกำลังหาทางออก แต่จริงๆเหมือนเสือติดจัน เรารู้สึกทางนี้ก็ไม่น่าพอใจ ทางนั้นก็ไม่รู้ดีจริงไหม เหมือนกำลังคิดเป็นระเบียบ แต่จริงๆไม่ใช่ เพราะคิดตามอารมณ์ เหมือนกำลังคิดจริงจัง แต่จริงๆเป้าหมายไม่ชัดเจน เอาอารมณ์นั้นเป็นตัวตั้งของสติรู้ลมหายใจ สังเกตไหมว่าเรามีอารมณ์แบบไหนเป็นตัวตั้ง และมีสติรู้อารมณ์นั้น เช่น รู้ว่าไม่พอใจคน หายใจออก รู้ว่าไม่พอใจคน หายใจเข้า จะรู้ว่ามีอะไรหนักๆอึ้งๆ เป็นตัวตั้งจุดชนวน เสร็จแล้วรู้ไปเรื่อยๆว่ากำลังหายใจเข้า หายใจออก จะเห็นภาวะนั้นสลายไปทีละนิดทีละนิด จนรู้สึกโล่งขึ้นโล่งขึ้น คิดใหม่จากอารมณ์ปลอดโปร่ง ถัดจากนั้นลองคิดใหม่ จะเห็นเลยว่า ความคิดต่างไปเป็นคนละคน ความคิดออกมาจากอีกมุม เป้าหมายและขั้นตอนจะเกิดขึ้นอย่างแจ่มชัดในใจ จากคิดไม่ได้ตกลงกับตัวเองไม่ได้ จะกลายเป็นแบบนี้สิถึงจะดี และไม่ต้องคิดซ้ำ สะสางภาระได้เร็ว ไม่อึดอัด ไม่วกวน คลายออกจากป่ารกเข้าที่โล่งได้ สร้างต้นแบบของจิตในสมาธิ ธรรมชาติของมนุษย์จะเอาอารมณ์ขึ้นมาก่อนเสมอ แต่ถ้าเรามาเจริญสติแบบพุทธ มาเจริญอานาปานสติ เดินจงกรม เคลียร์อารมณ์ให้ปลอดโปร่งอย่างที่ฝึกกัน ให้มีความสุขเป็นตัวตั้ง มีความสุขหายใจออก มีความสุขหายใจเข้า หรือถ้านั่งสมาธิแล้วฟุ้งซ่าน ก็ฟุ้งซ่านหายใจออก ฟุ้งซ่านหายใจเข้า เมื่อเรานั่งสมาธิสร้างต้นแบบของจิตไว้ได้แล้ว เวลาอยู่ในชีวิตประจำวัน พอเกิดความฟุ้งซ่านขึ้นมา ก็จะเห็นแบบนี้ไปได้ด้วย คือฟุ้งซ่านหายใจออก ฟุ้งซ่านหายใจเข้า ฝึกอย่างนี้ในที่สุดจะปลอดโปร่งจริง และพร้อมคิดแบบมีเป้าหมายได้จริง